สุดยอดเลยครับ <laughs> โอ้ แจ๋วครับท่านผู้ชม เพิ่งได้เจอตัวจริงๆนะครับ
รถน้ำมันแรงอยู่แล้ว
เนี่ย <laughs> ของแท้เลยครับ มันต้องแบบนี้ <laughs> ไงกุ๊บนี่เราก็ เป่าปูนนะครับ สายมัน ขยับแสดงว่ามันไหลอยู่นะถ้าสายนิ่งอ่ะคือ ไม่ปูนตันก็ปูนหมด <laughs> มีสองอย่าง ไม่ปูนตันก็ปูนหมด สวัสดีครับผมวันนี้ก็ มีโอกาสได้มาเป่าปูนนะครับเห็นรถหล่อนะครับ รถหล่อเมืองสารคามหรือเปล่า เสียโชคนำชัยป้ายโชคนำชัยนะครับ คันนี้จะเป็น10ล้อแท่นเตี้ยนะครับ หรือพูดง่ายๆคือ10ล้อแคะนะครับ ล้อแคะ10ล้อแท่นเตี้ย รอๆเลยนะครับ ปลดหางก่อนนะครับ <laughs> เอาไอ้ไปยังก็ต้องปลดหางก่อนครับเนี่ย
นะครับ
ไปยังก็ต้องปลดหางก่อนครับ
มันเป็น
สูตรบ่
มันเป็นสูตรของแต่ละคนขับอะ
โอ้ สูตรของทางร้าน
สูตรของบ่เป็นทางร้านหรอกแต่ละคนขับ
<laughs> โอ้อันนี้ต้องถอดลูกก่อนนะครับสไตล์ใครสไตล์มัน เครื่อง300นะครับ หัวนอกด้วยนะท่านผู้ชม น่าจะเป็นนอกหมดเลยนะครับ หัวเป็น หัวนอกเนาะแบบนี้มันจะมีเฉพาะนอกแหละ ถ้าเป็นรถไทยก็จะไม่มีแคปเนาะนี่จะมีแคป หัวยางกว้าง โอ้ ยางเนี่ยจะเป็นยาง หน้ากว้างนะครับตัวแม่ ตัวลูกจะเป็นยาง 9.5 ตัวแม่จะเป็นอะไร ตัวแม่จะเป็นหน้ากว้างนะครับ นี่บู เอาเกียร์โลไฮพร้อมบ่ครับเนี่ยครับ
ยังครับ
โลไฮพร้อมบ่ครับ โอ้ คล้ายๆกันกับรถใหญ่เล่นบ่ครับนี่
แม่ครับแม่
แค่มันย่อส่วนเตือนบ่ครับ
แม่
โอ้
หยอดส้นผมหยอดส้น36สิ
เนื้อ โอ้ย่อส่วน36อีหลีเหรอครับ ย่อส่วนครับ แต่เนื้อนี่ได้เน้นๆเลย34นะครับ
แม่น
โอ้ต้องยุคนี้ต้องแบบนี้แล้วเนาะครับ ยุคเข้ามากเข้า
แต่ว่ามันก็จะเสียที่ว่าช่วงล่าง
โอ
มันน้อย
้โอ้ โอ้นี่ยางต้องหนากว้างความ โอ้ยางหน้ากว้างเลยนะ
อันนี้แล้วแต่คนจะใส่เด้
โอ้แต่ว่าหน้ากว้างน่าจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าแท่นเตี้ยเนาะ อันนี้ดูโอ้ต่างกันเลย อันนี้จะเป็น 9.5 หรือเปล่าใช่จริงๆด้วย 9.5 ขอบ 17 อันนี้จะเป็น 265 นะครับยาง 265 โอ้เสียงอย่างโหดนึกว่า 36แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ต่อดัมตัวแม่ก่อนค่อยมาดัมตัวลูก รถผมก็เป่าอยู่นะครับ กำลังเป่าอยู่เลย เอากระทะปีเนียมด้วยนะครับท่านผู้ชม เสียงเครื่องคือโหดใช่ปะ แบบโหดโอ้ช่วงล่างเบรกแห้งด้วยนะท่านผู้ชม ถอยมาเลยครับถอยมาเลย ถอยเลยครับเลยครับ ปีนี้ครับปีนี้ โอ้ ได้การแล้วครับ แต่น่าจะโยกนิดนึงนะครับเพราะว่ามันยังไม่ลง นี่มันยังไม่ลง ต้องโยกอีกนิดนึงนะครับ โอ้ช่วงล่างเบรกแห้งมาเล่นวะครับนี่
ฮะ
ช่วงล่างเบรกแห้งพร้อมตัวนี่มันวะครับ
ของแท้ครับ
โอ้ของแท้เลยครับนี่ <laughs> มาตรฐานเลยครับ มาตรฐานนะ ดู เบรกแห้งเลยครับ เอาช่วงล่างของอีซูบ่ครับ
พี่โน่ครับพี่โน่
ฮีโน่บ่แต่เต่าก็ยังของอีซูเนาะ
แม่
โอ้ช่วงล่างจะเป็นของฮีโน่
พี่โน่ไม่อยากซื้อกันเลย
แมนบ่ครับ เห็นไหมเขาบุกี้ใหญ่ โอ้ จุกจุก บ่มีแบบเผาหัก มันนะ เบรกแห้งนะครับเนี่ย น่าจะรอบมีรอบตัดด้วยเลย ล่างเล็ก แบกของใหญ่นะครับ <laughs> โหดโหด ของผมก็เป่าประมาณ30นาทีนะ เป่าประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมง เก็บสายนะครับ เบรกมือด้วยโอ้โห โคตรเท่นะครับเห็นคันนี้บ่อยนะแต่ก่อนคือวิ่งหินวิ่งทราย เห็นบ่อย ยุคนี้มันต้องแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆแต่ว่ามันจะเหนื่อยหน่อย ไปเรื่อยๆแหละ สบายๆนะครับ เกียร์โลไฮด้วยโอ้สุดยอดจริง เอาอันตะกี้ผมเห็นนั่นเอาไปใส่36พอมันบ่ครับหางนี่36ลากสลับกันไหม ก็ยังเคยเห็นว่าลากสลับกันพร้อมนี่แหละครับ
จำได้
โอ้ยผมตะกี้ผมก็แลนหินด้วยกัน แม่นครับว่ามันเห็น36ลากหางนี่แหละ
ที่เนาะคันใหญ่ล่ะ
<laughs> สลับกัน โอ้โห แน่นอน ของบ้านเราก็ถ้าเป็น รถพ่วง แท่นเตี้ยบ้านเราก็จะเป็น6ล้อเนาะตัวแม่จะ6ล้อ ตัวลูกก็2เพลานะครับ อันนี้มัน3เพลา แผ่นนี่ผู้สาวหลายวะ อีหลีได้ครับ ยางออกมา 3-4 คนหรอ มันเป็นแต่ว่าเป่าอยู่ตัวนี่ สาวหลายแถว เสียงโหดเราใจ นี่ทรายมูลหรือเปล่าทรายมูลน่าจะทรายมูลแล้วครับ ไม่ได้แบกนะครับตามน้ำหนักครับ ตามน้ำหนัก เฉพาะ ตามน้ำหนักนี่ก็ได้เยอะแล้วนะ อย่างรอนะครับ โอ้ เบรกเนื้อไปเลีย แม่เบา <laughs> ตีว่าถ่ายว่าค่อยได้บ่ แม่เบา โอ้ ช่วงล่าง ดำใหญ่ๆเลยนะครับนี่ ช่วงล่างนี่คือเหมือนรถพ่วงแคะรถพ่วงแคะแหละ รถพ่วง <laughs> ย่อส่วนลงมาเลยนะครับ ของแท้ นี่ไปแล้ว เอาเสียจะไปเอาหินต่อป่ะครับอันนี้
แม่นครับ
โอ้
ไปพาน้องเข้ากันเลย
โอ้ผม
เอาตะกี้ลากไอ้
เซมิ
ซีมีไอ้หางสีแดง
แมน สีส้ม
อ๋อ
แมนผมครับ
ว่าเห็นมีหลายหางอยู่เด้ปูนสกุล
แมนครับ
เนี่ยขั้นงามๆหรอกวะ
มีสีส้มกับสีน้ำเงินตะกี้ครับวิกเตอร์ ไฟลายๆครับ
ไปทางไหนต่อไป
ผมก็ดีไปอันเที่ยวนี้ก็เป้าอยู่นี่แล้วก็ไปเอาปูนอยู่สระบุรีก็ไปศรีสะเกษครับ
เออนี่
ครับผม เดี๋ยวสิค่อยๆเฮ็ดครับ
มีงานแลนตลอดปีนะ
กะตลอดซุมื้อครับ
เออ
แม่น <laughs> มีงานเสือซุมื้อ
โอเคผม
เบิ้นตัดซัดระเบิดป่ะครับเนี่ย
ก็ ตัดอยู่ครับ
ตัด <laughs> นั่นต้องเบิ้นตัดด้วยนะครับ
ช่างม่อนเนี่ย
จังมอนโอ้ เบิ้นตัดให้ชมแนะครับ เป็นเกียงไหนลบชมได้ป่ะครับ
มันอย่าหกเด้
เอ้ยบ่เป็นหยังครับ เกียร์คือกันเลย
ก็คือกันล่ะครับ ZF
คือ โอ้แรงเลยป่ะครับนี่
โอ้ห้าง
โอ
ผมว่าเห็นมีผู้ใดแซงได้เด้
้ มือ เบิ้นตัดให้ชมนะครับ
แล้วเราเอาไอ้เดี๋ยว
สุดยอดเลยครับ <laughs> โอ้ แจ๋วครับท่านผู้ชม เพิ่งได้เจอตัวจริงๆนะครับนี่
มันช่างม่อนแรงอยู่แล้ว
เนี่ย <laughs> ของแท้เลยครับ มันต้องแบบนี้ <laughs> ไงกุ๊บ นี่เราก็ เป่าปูนนะครับ สายมัน ขยับแสดงว่ามันไหลอยู่นะถ้าสายนิ่งอ่ะคือ ไม่ปูนตันก็ปูนหมด <laughs> มีสองอย่าง ไม่ปูนตันก็ปูนหมด คือทำยังไงให้ปูนไม่ตันนะครับคือเราต้องปล่อยลมให้เยอะ ให้เยอะนะครับปล่อยลมให้เยอะ ประมาณเท่านี้เลย ต้องปล่อยให้เยอะอย่าไปปล่อยน้อยนะปล่อยเยอะ ปล่อยเยอะนี่มันยังไงก็ไม่ตันนะครับ ถ้าปล่อยน้อยเนี่ยยังไงก็มีสิทธิ์ที่จะตันนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอ้ยบังฝุ่นบังฝุ่นบังฝุ่น หาเวลาว่างๆไปจัดอยู่นะครับ มันต้องจัดแล้วนะครับท่านผู้ชม